นะฮะ
อ่าใช่ครับ แล้วรอบนี้จะยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้นครับพี่แบงค์ครับลีซินหลุดแบนมาแล้วทาโร่เล่นทันทีเลยครับอ้าวมาแล้วครับตัวหลุดแบนหนึ่งตัวครับ
โอ้
แต่ว่าตัวของบุรีรัมย์ยังคงแบนย้ำไปที่บุนโดไว้ครับกับตัวของบลอมนั่นเอง
อืม
แล้วหยิบสวนมาสองตัวเอสเรียวกับซิกครับถือว่าฉลาดเลือกอยู่ครับเพราะการที่เขาแบนบลัมไปครับนั่นหมายความว่าจะไม่มีโล่กัน damage ของซิกกับเอสเรียวอีกแล้วนะครับเรียกว่ารับเต็มแน่นอนเวลาสองตัวนี้โยน skill เข้าไปนะฮะ
อืม
ส่วนทาโร่ครับเหมือนอยากจะได้ฟิโอล่าอีกหนึ่งครั้งเอามายืนตรงเลนบนครับรอบนี้หยิบฟิโอล่ามาโดยที่ตัวเองก็แบนกากัสไปด้วยนะครับเพราะว่าโนเอลเล่นมาแล้วสองเกมครับ
อืม
แล้วเล่นได้ดีด้วยนะฮะรอบนี้แบนทิ้งไปครับแต่ยังมีสิ่งที่น่าสนใจครับหนึ่งตัวที่ยังหลุดแบนอยู่คือคามิลนั่นเองครับต้องดูว่าบุรีรัมย์จะเล่นคามิลหรือเปล่านะฮะส่วนอีกอีกหนึ่ง pick ที่ทาโร่แยกมาคือตัดจันน่าออกมาครับทำให้เกมการวิ่งไล่ของบุรีรัมย์ช้าลงนั่นเองนะฮะ
อืม น่าสนใจครับสำหรับ อีกนี้ของทางฝั่งอ่าราคาครับ
แต่ ราคาไม่เท่าไหร่ครับมีกาเลนมาด้วยครับตอนนี้
<laughs>
บุรีรัมย์นี่ back to basic ครับกลับไปหาตัวที่แท้งเขาเรียกว่า
อืม
tank basic standard ที่สุดในเกมนี้ตัวหนึ่งครับนั่นก็คือเพนเออขออภัยครับกาเลนนั่นเองแต่ส่วนทางทาโร่ครับหยิบอะไรเซอร์ไพรส์มาเหมือนกันครับมีเพนเทออนอยู่ด้วยครับเอาละฮะทีมนี้ครับเพนเทออนคอกิครับตัวฟิโอล่าลีซินสี่ตัวนี้เป็นตัวที่
อืม
damage จ๋ามากเลยนะครับส่วนตัวของบุรีรัมย์ครับหยิบราคามาเอ้ยขอไปครับราคาแล้วยังมีวูคงอีกหนึ่งตัวครับพี่แบงค์ฮะโอ้โหทั้งสองทีมนี้เริ่มจะหลุดออกจาก
อืม
meta ไปเรื่อยๆแล้วครับผมเลยอยากชอบเลยนะครับแบบนี้เอาละฮะต้องดูกันครับการยืนเลนกันระหว่างกาเลนกับฟิโอล่าครับ
กาเรนมาแบบสับรัวๆสับเจอแทง
ใช่ครับกระโดดสับ เป็นใบแล้วมีปั่นด้วยนะครับมีเดเมเซียนจัสติสที่ทำ
อืม อืม
damage จากโบนัส damage จากเลือดที่ศัตรูหายไปยิ่งเลือดยิ่งน้อยจะยิ่งโดนแรงนั่นเองนะฮะ
ครับผม
แต่ที่น่าสนใจคือมิสเตอร์ซันมาแปลกอีกแล้วครับเอาเฟนเทออนมา mid lane ครับ
อ๋อ
อ่าเราไม่ค่อยได้เห็นกันในทัวร์ของไทยนะคนที่เราเห็นล่าสุดคือที่ จี โฟร์ เล่นไว้เมื่อรอบคัดเลือกวันแรกนะครับ
ครับผม
เป็นเพนเทออน mid lane ครับรอบนี้จะได้เห็นมิสเตอร์ซันเล่นเพนเทออน mid lane บ้างเช่นกันครับผมโหน่าสนใจเลย line up นะครับ
เพราะว่าแบบเล่นแต่ตัวเดิมๆกันนะตอนนี้มันมีเปลี่ยนใหม่บ้างโอ้โหมาถึงก็ใส่อาเชนนี่อาเชนนี่บอกเอาเอามาถึงก็เอาเลยเหรอฮะเปิดบัตรไปของทางด้านของทาโร่ครับมาดิแล้วสวิตพีเข้ามาลึกอย่างนี้ก็แถมหรือเปล่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเข้าไปไม่ได้ครับผมแลกกันไปฮะ
อ้าวแต่ว่าตอนนี้อาเชนี่ โอ้โหสวิตพี โอ้โหสวิตพีนี่เท่าหาจัดๆครับพยายามจะต้องปิดซิกให้ได้ครับแฟดไปไล่ตีต่อครับ
ครับ อ่า อืม
ครับผมก็กลับมา
มาถึงก็เอาเลยฮะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อธิบายเลนกันเลยฮะ
นักพากย์ยังไม่ได้จง
พี่เขา
ไม่ได้วางแผนแล้วไม่ได้วางสติเลยครับ แล้วก็ใส่กันยับยับแล้วนะครับ
<laughs>
แล้วเมื่อกี้ซิกเหมือนอัพต้องอัพ
นี่ฮะ
skill Satchel Charge หนีครับ ใช่ไหมนี่ฮะ
โอ้โหใช่
อัพ Satchel Charge หนีครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าโดนจันหน้าแฟดใส่ครับ โอ้โห
ได้ทุกอย่าง
อ๋อ นี่เสกก็ฮิวด้วยนะครับ โอ้โห spell จ่ายกันเละเทะไปหมดเลยครับเมื่อกี้
<laughs> นะนะครับผม
โอ้นี่คือเสน่ห์ของ League of Legends อย่างหนึ่งนะครับคือการพยายามจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเสีย
คิวแรกมัน ใช่
spell เร็วในแต่ในส่วนของต้นเกมนะ
อืม
ทำให้แบบไม่สามารถมีลูกเล่นไว้ดิ้นได้ในเวลาเจอแก๊งอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ครับผม
แล้วซิกที่ skill ไม่พร้อมต้นเกมครับ อาจจะลำบากกับการเจอเพนทิออนนะ
แพนทีออน นี่ก็คือเป็น ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะแพนทีออน
ใช่ครับ คือตอนแรกเนี่ยชื่อเข้ามาตอนแรกคือมันเป็นมันค่อนข้างจะเก่งจนโกงมากครับ
ครับ
เขาเรียกว่าประชากร Wild Rift นี่ร่ำร้องกันระงมครับว่าไม่ไหวนะครับโดนลงดาบแบนไป หนึ่งขโยกใหญ่นะครับ ให้มันคล้ายๆกับตัวละครนี้ในอีกจักรวาลหนึ่งเลยนะครับ จากตอนแรกที่มันไม่คล้ายนะ
อืม
ที่มันค่อนข้างเก่งกว่ามากนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยท่าสามของเพทออนท่ายกโล่เนี่ยมันสามารถแทงป้อมได้ด้วย คือเป็นสุดยอดนักแทงก่อนแต่ตอนนี้ฮะพี่แบงค์ฮะ
โอ้โหโนเอลครับโดนชาร์จเข้าไปครับผมต้องยังไงดีครับไม่หนีไม่ไหวครับผม ทางฝั่งของ อากัสแล้วก็ชิบะครับโดนไล่ต่อครับเบบี้ซิตูนี่ รันช์มาแบบยับ ใส่โคนเกือบโดนฮะ ชิบะต้องถอยก่อนครับ
โอ้โหน้องโยนี่ ครับผมเมื่อกี้น้องโยได้โชว์ step การไม่หักห้ามใจตัวเองนะครับได้เข้าไปแบบนั้นเลยครับพาต้องพาสวิตพีเข้าไปด้วยครับเมื่อกี้
ครับ ครับผม โอ้โห
เกมนี้เริ่มจะนอกตำราขึ้นเรื่อยๆพี่แบงค์มีกองโจรกันเต็มไปหมดครับ ดักได้ดักฆ่ากันทุกเลนนะ
อืม
แล้วก็เหมือนกลับมาเกมมันนิ่งขึ้นอีกวิบ
ชีวิต
อีกแป๊บหนึ่งแล้วครับ
ครับผม จะยืดลำบากฮะ ทางด้านตัวฝั่งนี้ครับ สุนลุยกันไปฮะ ทางด้านตัวของคีเนมอนก็ยืนระยะครับผมกับฝั่งฝั่ง supporter ครับ ยังอยู่ยังอยู่แล้วก็เจ็บหนักครับเสกตอนนี้เสกก็สวนไปครับคีนิมอนครับ เกือบไปแล้วเหมือนกันฮะ
เกือบตายครับ
ใช่ฮะ
พอไม่มีจันหน้าช่วยเอสเรียวเหมือนเล่นยากเลยครับพี่แบงค์ฮะเมื่อกี้
ครับผม
ชัดเลยครับว่าเล่นยากครับแต่ว่า
ทางด้านล่างนี้ยังไงฮะโอ้โหคีเนมอนครับผมโพกับผ่านเข้าไปครับเรียบร้อย
เพเดออนอัลติเมทมาครับ
โอ้โห เกือบเป็นลมหรือเปล่าก็ถอยเข้าไปครับโพกย้ำต่อครับมิสเตอร์ซัน แม่
มาเติมเช้าไปนิดนึงครับแกนสตาร์ฟอร์เดเมจเพเดออนครับนี่คือความเก่งของเขานะคือเขาจะบินได้เกือบทั่ว
อ่า
map เลยครับ ultimate ตรงนี้
ครับผม
บินไปเติมลงมาใครอยู่ไอ้ใกล้หอกที่ปักออกไปโดน slow ด้วยนะครับ
เอาละกลับเลนกันมาอีกครั้งนะผมตอนนี้การเงินก็สูสีกันอยู่นะครับ score kill สองต่อสามของทาโร่กับนั่นบุรีรัมย์ฮะแล้วตอนนี้มังกรตัวแรกมาฮะ โอเชียนครับ group up กันมาต่อเหมือนเดิมครับทางด้านทาโร่ครับแต่ทางด้าน supporter ครับยังไงเนี่ยฟอร์มย่อมมองๆครับผมนั่นราคานจะเข้าไป charm ได้ถูกตัวหรือเปล่าเว้ยและนี่ชีบาครับผมทิกสเตอร์เข้ามาครับจัดหนักไป knock up ครับผมจะรอดหรือเปล่าเว้ยทางด้านตัวของฝั่งคีเนมอนครับผมก็ต้องถอยไปครับผมโดนเบบี้ซิตูนไล่ครับแกน challenge เลยหรือเปล่าจิ้มยับยับผมนี่ครับคีเนมอนเรียบร้อยไปครับผมโดนโถมเข้าจากด้านทาโร่ฮะนี่ครับอาเชนนี่ครับกอดเทอร์เลตอย่างเดียวครับตอนนี้กอดเทอร์เลตเดียวโดเอลเข้ามาผมยังไงครับปั่นเข้าไปครับโดเอลสับย้ำต่อครับเรียบร้อยกับหัวขาดไปฮะทางด้านตัวของฝั่งอาสวิตพี
โนเอลมาถึงช้าไปนิดนึงครับเพื่อได้โดนบังคับสู้ไฟไปแล้วครับ
ครับผม
แต่ว่าบุรีรัมย์พยายามจะไล่ ตัวของทาโร่ออกจากออกจากไฟไปครับ น้องโยหนีออกไปในจังหวะแรกนะครับเสื้อใครมองทันนะแล้วเขาก็กลับลงมาอีกครั้งในหลุมตอนหลังนะครับนี่ฮะแต่ตอนแรกเขาโฟกัสไปที่พยายามจะฆ่าลีซินครับลีซินแฟดออกไปก่อนครับแล้วโซนิกเวฟโซนิกเวฟแปะกลับเข้ามา
อ่าฮะ แหม
smite มังกรออกไปได้ครับ หลังจากนั้นก็เป็นตัวของเบบี้ซิตูนโชว์ครับไล่เก็บเศษที่เหลือครับเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามแล้วก็อะไรจะเก็บอาเชนี่ด้วยแต่เหมือน
ฮะ
damage ไม่พอฮะ
ครับผม อ่าแล้วได้สนุกครับคู่นี้ การเงินครับผม ยี่สิบเค กับ สิบแปดจุดแปดเค ฮะห่างกันประมาณ หนึ่งพัน นะครับผม ทาโร่กับด้านบุรีรัมย์
แล้ว
อืม ยังไงครับเหมือนจะเข้าเลยหรือเปล่าแต่วันนี้คอกี้ครับเสกพยายามช่วยอยู่ครับผมสวิตพีนี่เจ็บหนักแล้ว
อื้อหือ
โอ้ยแล้วแหม เมกาบอมลงมาครับ
โอ้โห เมื่อกี้ใครสังเกตทันครับเสกยืนบัง Mystic Shot ให้กับสวิตพีนะครับ
โอ้โห
ยืนบัง skill ต่อจังหวะที่จะตายนะ มายืนบังให้หนึ่งทีครับเมื่อกี้ไม่งั้นตายแน่เลยครับ
อืม
ทันกันครับทันกันฮะ
ยังได้อยู่ครับผมคู่นี้ได้มันครับได้เจอช็อตนะฮะ พิเศษกันเยอะครับผมเข้าริพอรัลครับตอนนี้ ด้าน supporter ครับแพ็กอยู่กับชิบะครับมิเตอร์ซัน กลับมาช่วยกับริพอรัลโซนออกไปครับก็น่าจะทำอะไรยังไม่ได้มากครับผมบุรีรัมย์
ได้แต่ยืนมองครับ ต้องบอกว่าต้นเกม damage
อืม
ของคาโร่ไม่ธรรมดาครับ ทั้งเพนเทออนฟิโอล่า
ครับผม
คอกินะครับ ถ้าอยู่รวมกันใน teamfight เนี่ย น่ากลัวมากๆนะฮะ
กลับกันไปฮะ กากัสโนเอล จังหวะเหมือนกากัสจะมาช้าตลอดนะครับ น่าจะต้อง group up กันดีๆหรือเปล่าบุรีรัมย์แล้ว
ใช่ครับเป็นเป็นการเลนมาช้าสักนิดนึงครับ
เบบี้ซิตูนยังรอดฮะนึกว่าจะโดนนะเมื่อกี้ราคานเข้ามาโฉบครับ เข้ามาโฉบเข้ามาชาม
แล้วข้างบนเหมือนจะพยายามจะไล่ฟิโอล่าแต่ก็ไม่สำเร็จครับกลายเป็นว่าล่างโดนดันฟรีๆอยู่อะ
ครับผมจักเหม็นหมดไปแล้วครับผมตอนนี้โดนรุมหรือเปล่าด้วยครับอัดเข้าขอบไปครับแล้วก็ไล่ไถเลยผมกระโดดของฝั่งนี่ครับเสกยังไงต่อดีไม่ไหวครับผมโนเอลเรียบร้อยฮะทั้งแฟดทั้งบาเรียไปหมดแล้วแต่ด้านบนนี้ก็หนักอยู่เหมือนกันครับผมแล้วอาเชนี่ครับยังไงต่อเหมือน two shot จะไม่เต็มแต่ก็เก็บได้ผมแล้วก็เมกะบอมลงไปฮะเรียบร้อย
ครับผมพยายามจะไปลุมซิกให้ตายครับแต่ว่ามีวูคงมาซ้อนทันครับ เก็บคืนสวนไปได้ครับแล้วได้ turret ด้านบนไปด้วยฮะ แต่ว่าตรงกลางก็เป็นน้องโยที่มาพยายามดันป้อมคืนอยู่เหมือนกันครับได้ไปสอง plate ครับแล้วเดินออก
ครับผม ต้องรอดูครับว่าดากอนเรนนี่จะเตะแบบหลายตัวได้หรือเปล่าฮะจังหวะ group up กันนะครับ
อีกสิบวิครับมังกร
ครับผม เข้า contest เลยครับตอนนี้บุรีรัมย์ครับจะไม่ยอมปล่อย object ให้ทางด้านของฝั่งชาโร่อีกต่อไป Mountain Dragon Mountain Drake
โอ้แต่เริ่มเจ็บแล้วครับซิกมีเรียนดี้เลยครับ key item ของเขาฮะ damage มีการเผา เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแถมด้วยนะครับ เป็น item ของนักต่อชั้นยอดเลยนะครับสำหรับตัวสายเวทที่ต้องการ
ครับ
poke เป็น item สำคัญมากนะฮะ
ครับผม แพ็กเกจลงไว้ก่อนนะครับคอกี้ ยังคง ไม่เข้าครับผมแต่ทางฝั่งบุรีรัมย์ก็โซนไว้ตลอดครับนะฮะแต่ก็นานไม่ได้ครับผมเจอเขาทิ้งการกันไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับนี่ฮะวูคง
เข้าแล้ว เหมือนจะ
เปิดก่อนแล้วครับไม่รอแล้วฮะ
น้องโยครับเหมือนจะเรียกเพื่อนครับคอเพื่อนครับผมท่านฟิโอร่ากำลังตามตัวเข้ามาน่าจะพอมีเวลาหรือเปล่าน็อกทางด้านโนเอลออกไปครับผมน้องโยดากอนเรครับแล้วตอนนี้ครับยังไงดีเมกาบอมอัดลงกลางผมแต่สวิตพีครับผมก็น่าจะหลบไปได้หรือเปล่าแต่ชิบะครับผมจะตายผมแต่งัดทางด้านตัวของฝั่งเนี่ยฮะเนมนิตซันไปก่อนครับผมเรียบร้อยครับโนเอลถอยครับนี้โดนไล่จากด้านเสกครับผมและยังไงดีครับเบบี้ซิตูนแทงครับรัชไปหนึ่งทีขออีกสละลอกนะครับแล้วก็นี่ครับจักเบนไปก่อนครับผมอาเชนี่ครับเกาะหมดโดนแทงเข้าอีกทีรัชแต่ว่าโดนเทอร์เลตยิงตายครับ
โอ้
เสียเหลี่ยมไปแล้วน้องโยโดนเทอร์เลตอีกครับโอ้โห
แล้วนี่ตายไปอีกหนึ่งตัวครับโอ้โห โอ้โหความหิวเป็นเหตุสังเกตได้เลยครับช็อตนี้
หิวจัดครับผมนะฮะเมื่อกี้ครับแต่เลือดมันก็ยั่วมือแหละฮะแต่เจอบาเรียเจอเกาะขึ้นมาครับ
มันมี สิ่งที่ไม่คาดฝันของทาโร่คือมันมีฮันนี่ฟูดสามเม็ดอยู่ตรงนั้นครับ โอ้โห
อ่า
เป็น ที่พึ่งทางใจครับ
ครับ
นี่คือจังหวะช็อตลงมาไล่ครับ น้องโย
อ่าฮะ
พยายามจะเตะให้โดนหลายตัวครับ แต่เตะได้แค่การเลนออกมาครับ
ครับ
เป็นวูคงที่ยังคงสมัยมังกรได้ครับ และนี่ครับ แฟดหนีออกมาได้แล้วหันไปสวนเพเดออนของมิสเตอร์ซันตายด้วยครับ ราคายกไว้ได้สวยแล้วครับ อีกสองตัวการเลนมาปิด
ครับ
จันหน้าไว้ได้ครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปยื้อกันในป้อมนะครับ ดิ้นดิ้นไปดิ้นมากลายเป็นตายเองอีกสองตัวครับทาโร่
อ่าฮะ กลับมาเท่ากันเฉยเลยครับตอนนี้ชาโร่กับบุรีรัมย์ครับจากตอนแรกที่ชาโร่นำอยู่ฮะดี
อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับตอนนี้
ๆครับผม
แต่ว่าคอกิก็ได้ key item สำคัญแล้วนะครับ สองชิ้น Trinity Force กับ
ครับ
ไอ อี ครับ
อืม สวิตพี
อ่ะไป เหมือนพยายามจะรวมตัวกันดันตรงกลางให้ได้ครับ เพราะว่ามีซิกอยู่อะ
ครับ ตกลงไปใส่สวิตพีครับผม แล้วเข้ามาน้องโยจะแม่
แล้วลีซินมา
โดน
จะ skill โดน
ไซเลนก่อนฮะอ่า
ใช่ครับ โดนใบ้ไว้ครับ จะเตะชงครับ คือเมื่อกี้ ผมว่าหลายๆคนน่าจะคิดเหมือนผมนะครับ ว่าถ้าถ้าลีซินไม่โดนใบ้นี่น่าจะได้ชงเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่โดนใบ้ไปพอดีครับ น้องโยเสียจังหวะไป
พี่ พี่ก็ง้างเต็มที่ฮะ แต่ก็แคช
ใช่ฮะ
แคสติ้ง ไทม์ของทางด้านนี่ฮะ การเรนมันเร็วกว่าครับนี่ครับสับไปครับสไตร์ลงเรื่อยๆครับผมซัพพอร์เตอร์โฉบเข้ามาไม่ทันนะ
แล้วจะ ความคล่องของลีซินครับ เซฟการ์ดนี้ออกไป
ครับ
เลนบนชิบะเหมือนจะไป trade กับมิสเตอร์ซันไว้นิดนึงก่อนแล้วด้วยครับ
เอาแล้วชิบะครับผม จะถอยหรือเปล่าหน่อยฮะใส่โคนน็อกอัดลงเรื่อยๆสตาร์ซิดไว้หนึ่งสเต็ปแล้วก็แฟดหนีเกือบฮะ เอาเรื่องกระจายบอลแล้วนี่ตรงกลางครับผมระเบิดไปอีกหนึ่งครับน้องโยฮะ
โอ้โห การ การบวกกันเกิดขึ้นทุกหัวระแหงจริงๆของเลนจริงๆกับเกมนี้
ครับผม
ไม่รู้จะจับไฟตรงตรงไหนดีเลยครับ
เข้าไป
เพราะเกิดทุกที่จริง
ได้ อ่ะบารอนครับ
ๆ เรียกว่า
สั้นหน่อย
ครับ
เรียกว่าเมื่อกี้นี่คือ ต้องดูแบบสามที่ฮะ
ใช่ครับ มีสามตาได้มองสามที่พร้อมกันเลยครับ
<laughs>
อ่ะ เอาละครับ ตอนนี้เงินก็เป็นบุรีรัมย์ที่กลับมากระเตื้องเริ่มจะแซงขึ้นไปแล้วด้วยนะครับ
ครับผม
เสกเจ็บนิดนึงครับ โดนโปกไป โอ
อืม้
ไม่เบาแล้วครับ
ระเบิด
ซิกพอมีเรดี้แล้วทุกอย่างจะเริ่มเจ็บปวดนะครับ
ครับ ผมเห็นจาก มีบางคนโดนนี่หนักหน่วงมากฮะ
ครับผมแล้วมังกรไฟด้วยครับ ต้องสู้ vision กันหน่อยแล้วครับแบบนี้
น้องโยครับยังไงฮะ
อืม
เกือบแล้วกาเรน
สแกนแล้วตีทิ้งครับ มี Redemption มาเช็คครับ
อ่ะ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 น้องโยครับผมเข้าไปครับยัดเลยฮะ อ่าเคลียร์ก่อนทิกเซอร์ไปได้ครับ อ่านึกว่าจะเอา ทางด้านเสกครับผมกับไล่อาเชนี่ครับยัดบอมยับยับผมลันช์ไปไม่โดนครับทางด้านโอ้โหเบบี้ซิตูน โอ้โหแล้วเขาเอาเทเลตแล้วครับโอ้โหชีปาบอลทิกเซอร์ไว้แล้วตอนนี้ครับยังไงต่อสตาร์ฟอร์อัดลงมาแหมแล้ว จี เอ เสียกันไปครับผมขึ้นมาลุยใหม่ตรงนี้ครับสตาร์ซิดดึงไว้ก่อนครับมิสเตอร์ซันและมิสเตอร์ซันโดนกระชากลากมาครับเรียบร้อย double kill ครับตอนนั้นซิกแล้วตอนนี้น้องโยครับ จี เอ อีกลารอบผมรอซ้ำ รอซ้ำยังไงดี timing ครับ knock up ขึ้นมาสตาร์ซิดดึงไว้ก่อน
โอ้โห
เหนียวจะจัดเหนียวจะจัดก็ไม่ไหวผมเอสเซียครับเก็บกันไปครับผมแล้วก็ออีครับเน็กซัสครับผมเป็นบุรีรัมย์ครับผม ได้โอกาสครับใน fight ช่วงเกือบท้ายเกมครับผมพลิกกลับมาแล้วก็โถมกลับได้ครับ สองหนึ่ง ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โอ้โห fight เดียวแบบของจริงเลยครับพี่แบ๊คครับเมื่อกี้
ครับ
จากจังหวะที่แค่ว่าจะพยายามจะไล่เสกออกไปครับบริเวณหน้า turret ตรงกลางครับ
ครับ
แล้วเห็นว่าอีกฝั่งพลาดครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามองช็อตนั้นนี่คือ riposte ของ ฟิโอล่านี่สวยมากแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนมาเติมไม่ทันครับสองตัวโดนลุมตายไปก่อนครับ
ครับ
แล้วบุรีรัมย์ส่งโอกาสดันรอบเดียวครับ จบแล้วปิดเกมเก็บแต้มไปเลยฮะสำหรับเกมที่สามเมื่อกี้ฮะ
ครับผม
อ่า
จะสังเกตว่ามีช็อตที่มังกรนะครับที่ทางด้านลีซินครับดากอนเรดเตะไปโดนกาเรนตัวเดียวนะครับผมนะกะว่าจะ cut off หลายๆตัวแต่ไม่ได้ครับผมแล้วก็เป็นจังหวะที่หิวโหยนะครับผมไป ตายนะครับผม turret อีกสองตัวนะครับ นี่คือหนักในหนักอีกทีนะครับผมจากตอนแรกที่แบบ
ใช่ครับ
โอเคอาจจะไล่ได้อะไรได้ครับผมแต่โหช็อตที่ turret ที่แบบไปตายสองตัวนี่คือแบบทำให้เงินกลับมาเท่ากันนี่ เรียกได้ว่าโมเมนตัมกลับมาบุรีรัมย์ครับ
ใช่ฮะ อ่ะต่อ Play of the Match ก็ต้องให้เขาครับ โอ้โห คนทำ damage สำคัญครับ ตอดเล็กตอดน้อยแบบสะสมเหมือนยอดกระปุกครับสำหรับซิกฮะ
ครับ
หกสองห้าครับ มีพลังเยอะในการดันป้อมนะครับไอชินี่แก้ตัวได้เลยครับ เพราะว่าซิกเกมแรกเขาไม่สำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ แต่เกมนี้เขากลับมาฮะ เอาละครับ ก็ นี่คือเกมที่สามแล้วครับ นั่นแสดงว่าเราได้ดูกันเต็มๆอีก หนึ่งเกมไปอย่างน้อยแน่นอนสำหรับเกมหน้าครับ
ครับ
สำหรับคู่ของบุรีรัมย์ esports ครับกับทาโร่ฮะ
เพราะว่า ครับ เพราะทางด้านบุรีรัมย์นี่ก็จอ match point กับในเกมหน้าครับส่วนทางด้านตัวของฝั่ง ทีม ทาโร่นะครับผมต้องสู้กันอีกสองเกมเลยนะฮะ
อ่ะ เอาละฮะ งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวพบกับเกมตัดสินชะตาของคาโร่พักกันสักครู่เดียวครับผม